แถลงปิดคดีถอดถอนโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้มาแถลงปิดคดีด้วยตัวเอง ซึ่งขณะนี้นะคะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังแถลงอยู่ด้วยติดตามรับฟังเสียงคุณยิ่งลักษณ์ได้เลยค่ะ
การปปช.มีข้อสังเกตอันเป็นพิรุธที่ไม่สมควร ให้ท่านสมาชิกนำรายงานและสำนวนพร้อมความเห็นของคณะกรรมการปปช.มาเป็นเหตุผลในการถอดถอนดิฉันในคดีนี้ได้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 สิ้นสุดแล้วไม่อาจถอดถอนได้เหลือเพียงพรบปปช.ซึ่งไม่มีรัฐธรรมนูญที่ให้อำนาจไว้ค่ะ สำหรับเรื่องประเด็นของการถอดถอนดิฉันก็ขอยืนยันในคำโต้แย้งที่ดิฉันได้แถลงคัดค้านคำแถลงเปิดสำนวนของปปช.ว่า รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2550 ได้ยกเลิกไปแล้วดังปรากฏในรายงานที่ระบุในข้อกล่าวหาค่ะว่ามีพฤติกรรมส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มาตรา 270 และมาตรา 178 ตามที่ได้นำเรียนในสไลด์นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำแถลงของปปช.ค่ะ ซึ่งคำแถลงของปปช.นี้ก็ได้มีการระบุไว้เช่นเดียวกันซึ่งก็สอดคล้องกับทางด้านของ เรื่องของรายงานของปปช.ที่ส่งมานะคะค่ะและดิฉันก็ขอเรียนต่อสภาแห่งนี้ค่ะว่าการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จะนำไปสู่การตัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองของดิฉันเป็นเวลา 5 ปี ถือเป็นการจำกัดสิทธิ และเสรีภาพขั้นพื้นฐานของดิฉันค่ะ ที่มีมาจากมาตรการของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทั้งฉบับปี 2540 และปี 2550 ค่ะ จึงจำเป็นต้องมีรัฐธรรมนูญบัญญัติให้อำนาจไว้นะคะ และจะอาศัยเพียงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2542 แต่ประการเดียวโดยปราศจากบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายแม่รองรับ เป็นเรื่องที่กระทำไม่ได้ค่ะ การดำเนินคดีเพื่อถอดถอนดิฉัน จึงไม่สามารถดำเนินการได้ และหากดำเนินการต่อไปก็ไม่เป็นธรรมต่อตัวดิฉันและไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมค่ะ ประเด็นที่สองนะคะก็คือเรื่องของการถอดถอนซ้ำซ้อนค่ะ ดิฉันขอยืนยันในสิ่งที่ดิฉันกล่าวไว้ ในวันที่แถลงเปิดคดีว่า ดิฉันไม่เหลือตำแหน่งอะไรให้ถอดถอนอีกแล้ว การดำเนินการที่ทำอยู่ถือเป็นการถอดถอนที่ซ้ำซ้อนไม่ถูกต้องทั้งในข้อกฎหมายและไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งค่ะ ทั้งนี้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 9/2557 ซึ่งก็ได้วินิจฉัยให้สถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของดิฉัน สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2550 มาตรา 182 วรรค 1 วงเล็บ 7 ค่ะ ซึ่งรัฐธรรมนูญได้ถูกยกเลิกไปแล้วแม้ผู้แทนคดีของปปช.จะได้พยายามอธิบายต่อที่ประชุมสภาแห่งนี้ในทางตรงกันข้ามก็ตามค่ะปปช.จึงไม่มีอำนาจในการส่งเรื่องนี้มาให้แก่สภาค่ะเพื่อดำเนินการถอดถอนดิฉันอีกเพราะจะถือว่าเป็นการกระทำผิดบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเสียเองค่ะ ประการที่3นะคะ การกล่าวที่บิดเบือนในระยะเวลาในเรื่องของระยะเวลาการดำเนินคดีของดิฉันค่ะโดยอ้างว่าใช้เวลาไต่สวนคดีดิฉัน1 ปี 10 เดือนนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ ดิฉันมีความจำเป็นที่จะต้องแสดงให้สภาเห็นการกล่าวอ้างดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงอย่างใดค่ะ เรื่องแรกนะคะการแจ้งข้อกล่าวหาในคดีนี้ใช้เวลาเพียง 21 วันค่ะ ฉันขออนุญาตแสดงหลักฐานนะคะก็คือคำสั่งของคณะกรรมการปปช.ที่ 27/2557 ลงวันที่ 28 มกราคม 2557 ที่ว่า คณะกรรมการปปช.ได้มีการประชุมครั้งที่ 539-7/2557 เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2557 ค่ะ มีมติให้ไต่สวนข้อเท็จจริง โดยให้คณะกรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นองค์คณะในการไต่สวนและมีนายวิชามหาคุณเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนการไต่สวนคดีถอดถอนของดิฉันค่ะ ซึ่งคำสั่งนี้ก็ไม่มีข้อความใดค่ะที่ระบุถึงการดำเนินคดีถอดถอนและคดีอาญากับตัวดิฉันไปเกี่ยวข้องกับคดีระบายข้าวของนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ และต่อมาอีก2 วันค่ะ คณะกรรมการปปช.ก็ได้มีหนังสือถึงดิฉัน ลงวันที่ 31 มกราคม 2557 สองเรื่องด้วยกันค่ะในเรื่องของการไต่สวนดิฉันและการตั้งคณะกรรมการปปช.ทั้งคณะเป็นองค์คณะในการไต่สวนซึ่งรวมทั้งคดีอาญาและคดีถอดถอนไว้ด้วยกัน ดังนั้นกระบวนการไต่สวนของดิฉัน จึงเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม 2557 ค่ะ ต่อมานะคะ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ค่ะ ดิฉันก็ได้รับหนังสือลงนามโดยนายวิชามหาคุณอีกนะคะเพื่อแจ้งให้ดิฉันไปรับทราบข้อกล่าวหาภายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 ทำให้เห็นว่า นับตั้งแต่วันที่ 28 มกราคม จนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่คณะกรรมการปปช.มีหนังสือถึงดิฉันให้ไปรับทราบข้อกล่าวหานั้นใช้เวลาเพียง 21 วันค่ะ และหลังจากนั้นอีก 80 วันปปช.ก็มีมติชี้มูลความผิดของดิฉัน รวม 101 วัน หรือเพียง 3 เดือนเศษเท่านั้น ไม่ใช่ 1 ปี 10 เดือนตามที่ปปช.กล่าวอ้างค่ะ 4. คำสั่งของนายวิชามหาคุณที่ได้ชี้นำให้สภาแห่งนี้คำกล่าวนะคะคำกล่าวของนายวิชาค่ะที่ได้ชี้นำให้กับสภาแห่งนี้และผู้ที่รับฟังทั่วไปไขว้เขวและเข้าใจว่าดิฉันกระทำความผิดทั้งที่เนื้อหาข้อเท็จจริงเหล่านั้นหลายประเด็นไม่ได้อยู่ในสำนวนนี้ค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันจะขอกล่าวเฉพาะข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานที่ปรากฏนะคะเช่นกรณีแรกค่ะเรื่องกรณีของข้าวหายค่ะที่เป็นข่าวกันนะคะคุณวิชาก็ได้กล่าวหาดิฉันในปาฐกถาพิเศษที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2557 ค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาของการกล่าวที่เลื่อนลอยค่ะและชี้นำต่อสังคมว่า ข้าวในโครงการรับจำนำข้าวจำนวน 2 ล้านตันในปี 2555 ได้หายไปแล้ว การกล่าวหาเช่นนี้ก็เพราะต้องการให้สาธารณชนเข้าใจผิดว่าดิฉันและรัฐบาลปล่อยปละละเลยทำให้ข้าวหายไป และพยายามให้เกิดความเชื่อที่ว่าดิฉันละเว้น ไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจนทำให้ปปช.ต้องมีหนังสือยุติหรือยกเลิกโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่เป็นธรรมต่อดิฉันอย่างยิ่งค่ะและไม่พึงกระทำในฐานะที่นายวิชามหาคุณเป็นคณะกรรมการปปช.ผู้รับผิดชอบในสำนวนคดีนี้ค่ะ และเป็นผู้ที่ใช้กฎหมายเพื่ออำนวยความยุติธรรม ให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาทุกรายค่ะ ดิฉัน ขอเรียนต่อสภาแห่งนี้ถึงกรณีที่ข้าวหายว่าไม่เป็นความจริงกรณีข้าวหายจำนวน2 ล้านตันตามที่ผู้กล่าวหาอ้างถึงก็ดี หรือข้าวจำนวน 2.98 ล้านตันที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชียังไม่ยอมบันทึกบัญชีก็ดีเมื่อครั้งปปช.ไต่สวนในเรื่องนี้หน่วยงานผู้รับผิดชอบก็คืออตก.กับอกส.ก็ได้ยืนยันถึงความมีอยู่จริงของข้าวทั้งสองกรณีค่ะ แต่ที่น่าเสียใจก็คือ แม้ดิฉันจะได้นำหลักฐานมาโต้แย้งเพื่อหักล้างจำนวนข้าวดังกล่าวว่าไม่สูญหายไปแต่ปปช.ก็กลับไม่รับฟังค่ะ กรณีที่2ก็คือกรณีการระบายข้าวแบบ G2G ค่ะ ในข้อบังคับคดีถอดถอนข้อที่ 153 ค่ะ ได้กำหนดไว้ว่าการพิจารณาของสภาให้ยึดสำนวนของปปช.ที่ส่งมาที่สภาเป็นหลัก แต่ปปช.ก็กลับนำคดีระบายข้าวแบบ G2G ที่มีการกล่าวหาต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องนอกสำนวนมากล่าวผสมปนเปอยู่ในเนื้อหาการถอดถอนคดีของดิฉันค่ะ ซึ่งทำให้บางท่าน หลงเข้าใจไปว่าข้อเท็จจริงกรณีระบายข้าวแบบ G2G นั้นเกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะ สำหรับในประเด็นนี้นะคะนายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ก็ได้แถลงและยืนยันข้อเท็จจริงต่อสาธารณะทั่วไป เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2557 ว่า คดีระบายข้าว G2G เป็นอีกหนึ่งสำนวน ซึ่งเรากำลังไต่สวนอยู่แต่ไม่เกี่ยวกับคดีนี้ ไม่ได้มีประเด็นโดยตรงของผู้กล่าวหาเพราะที่เรากล่าวหาคือ การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ แม้มีคำกล่าวหาในเรื่องนี้มาก็จริงแต่เราไม่ได้ไต่สวนค่ะ และเมื่อวานนี้ก็เช่นกันนะคะ ท่านประธานคณะกรรมการปปช.นายปานเทพ ก้านรงค์ราน ก็ได้ยืนยันชัดเจนเช่นกันว่าประเด็นที่ชี้มูลนายบุญทรงเป็นคนละประเด็นและไม่เกี่ยวกับคดีถอดถอนนี้แต่อย่างใดค่ะ และสไลด์อีกสไลด์หนึ่งนะคะ ก็แสดงให้เห็นในส่วนของเอกสารคำวินิจฉัยของปปช.เช่นกันค่ะก็ได้ยืนยันในสำนวนนี้ค่ะ ว่าในชั้นนี้ยังไม่ปรากฏชัดเจนว่าผู้ถูกกล่าวหามีส่วนร่วมให้เกิดการทุจริตหรือสมยอมให้เกิดการทุจริตค่ะ ประการที่3นะคะก็คือกรณีของรายงานอนุกรรมการปิดบัญชีครั้งที่4จำนวน 518,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับเรื่องที่นายวิชากล่าวอ้างถึงปลัดกระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีได้แถลงผลการขาดทุนบัญชีทั้ง4ครั้งจำนวนประมาณ 500,000 ล้านบาทเศษนั้น จึงไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นการขาดทุนตามตัวเลขดังกล่าวค่ะ เนื่องจากมีข้อชี้แจงทางบัญชีแล้วก็มีเรื่องของข้าวในสต็อกค่ะก็ต้องเรียนว่าสำหรับตัวเลขนี้นะคะที่เรียนว่าคณะอนุกรรมการได้มีการลงบันทึก ตัวเลขซึ่งเรามีการโต้แย้งไว้4ประเด็นด้วยกันนะคะก็คือประเด็นแรกก็คือในเรื่องของ การคิดค่าเสื่อมซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกันแล้วก็รวมถึงการคิดมูลค่าข้าวที่คงค้างอยู่ในสต็อกก็ใช้สมมติฐานที่ต่างกันค่ะ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้ยังไม่รวมตัวเลขที่มีการบันทึกบัญชีที่ไม่ครบก็คือการบันทึกบัญชีของข้าวหาย 2.98 ล้านตัน แล้วก็รวมถึงการบันทึกบัญชีของข้าวที่บริจาคเนื่องจากภัยธรรมชาติ หรือข้าวที่ขายให้กับองค์กรของรัฐ จึงมีข้อโต้แย้งในส่วนของความเห็นของอนุกรรมการปิดบัญชีไว้ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันเรียนว่าต้องมีการ ตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการตกลงในเรื่องของสมมติฐานต่างๆ ให้อยู่บนหลักการและตัวเลขที่ เหมาะสม แล้วก็ตัวเลขที่เป็นจริงที่สอดคล้องค่ะ และสำหรับวัตถุประสงค์นะคะในการตั้งอนุกรรมการปิดบัญชีค่ะ นอกจากจะแยกดูแลเรื่องข้าวโดยเฉพาะเป็นครั้งแรกแล้ว ก็ยังมีวัตถุประสงค์ที่จะให้ธกส.สามารถบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ควบคุมภาระหนี้สินได้แก่เงินต้นดอกเบี้ย และค่าใช้จ่ายต่างๆในการบริหารโครงการค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้แนบคำสั่งที่มีวัตถุประสงค์ของการตั้งอนุกรรมการปิดบัญชีของโครงการรับจำนำข้าวมานะคะ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าคำสั่งนี้ไม่ใช่เป็นการปิดบัญชีกำไรขาดทุนในเชิงธุรกิจค่ะ และไม่ใช่เรื่องของค่าเสียหายแต่ประการใดค่ะ และหากท่านสมาชิกจะได้ให้ความเป็นธรรมก็จะเห็นว่า ไม่มีครั้งใด ที่รายงานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีมีความเห็นให้ยุติโครงการรับจำนำข้าวเลยค่ะ กรณีที่ 4 นะคะ ก็คือการแจ้งความของปลัดกระทรวงพาณิชย์คนปัจจุบันค่ะ ในการที่ปลัดกระทรวงพาณิชย์ ได้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปราม ที่นายวิชานำมาแถลงต่อสภาในวันนี้ล้วนเป็นการดำเนินคดีตามสัญญาที่มีอยู่เดิมค่ะ ซึ่งเป็นเงื่อนไขตามสัญญาที่รัฐบาลของดิฉันได้กำหนดไว้ เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายต่อรัฐ โดยกำหนดตัวผู้รับผิดชอบไว้นะคะ ก็คือเจ้าของโกดัง surveyor และเจ้าของโรงสีค่ะ ซึ่งได้มีการนำสไลด์เสนอที่ประชุมแห่งนี้นะคะ ในเรื่องของสัญญาค่ะ ซึ่งเป็นกรณีทำนองเดียวกันกับ 276 คดีที่ได้มีการดำเนินการไปแล้วในขณะที่ดิฉันยังดำรงตำแหน่งอยู่ค่ะ ซึ่งดิฉันก็ขอเน้นย้ำว่าไม่สามารถนำมาชี้ถึงความเสียหายในคดีนี้ได้ เนื่องจากสัญญาเหล่านั้นค่ะ ได้ระบุผู้ที่รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจนแล้ว จึงไม่ใช่ความเสียหายต่อรัฐแต่ประการใดค่ะ กรณีที่ 5 ก็คือหนังสือของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ส่งมายังนายกรัฐมนตรีรวม 4 ครั้งนะคะ ดิฉันขอเรียนว่า หนังสือของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน 3 ฉบับแรกค่ะ ไม่ปรากฏในรายงานและความเห็นของปปช.แต่อย่างใด แล้วก็ชัดเจนว่าหนังสือทั้ง 3 ฉบับก็ไม่มีครั้งใดค่ะ ที่เสนอให้รัฐบาลดิฉันต้องยุติหรือยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวค่ะ สำหรับ
ค่ะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ในขณะที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรกำลังแถลงปิดคดีถอดถอนของคดีโครงการรับจำนำข้าวนะคะแถลงไปได้ 5 ข้อแล้วค่ะใจความสำคัญก็เป็นการชี้แจงนะคะว่า แต่ละเรื่องที่ปปช.ได้มีการนำมาพูดคุยมาสรุปในคดีนั้นนะคะไม่สามารถเอามารวมกับคดีนี้ได้นี่เป็นฝากฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร